อมนะคะ และอย่าลืมโยกตัวไปมา หรืออาจจะ dancing ไปด้วยก็ได้ โอเคไหมคะ ทดสอบ ใส่เอว5ครับ1 2 3 4 5เห็นไหมรำไม่ทันแล้ว เดี๋ยวจะดูว่าขณะที่ร้องเพลงแล้วน้องพร้อมที่จะเต้นหรือยังอ่ะพร้อมแล้วค่ะ โยกไปด้วยลูกโยกไปด้วยนะคะ ดู Teacher ริชาร์ดเลย Look at Teacher ริชาร์ด สวยมาก วันนี้นะคะใครที่เป็นเด็กดีนะคะซานตาคลอสจะมาจากบนท้องฟ้า มามอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆเป็นของขวัญแสนน่ารัก แล้วใส่เอวแล้วโอ้โหโอ้โห ใส่เอวเลยค่ะสะบัดเอวเลยโอ้โหข้างหน้าอย่าไปปาร์ตี้เลยค่ะ Santa Claus comes to town. Santa Claus comes to town. Santa Claus coming to town. He's coming. Santa Claus
Claus is coming to town.
coming.
Wow, that was awesome. That was great. Very good. That's awesome.
ก่อนที่เราจะจากกันเราอย่าลืมพูดตามนะ Merry Christmas โอ้ยเสียงเบานะกูไม่ได้หม่ำข้าวเช้ามาแน่เลย เดี๋ยวกูเล็กไป